เอานะครับวันนี้ก็ เพิ่งทำเสร็จ นะครับเพิ่งทำเสร็จ ใหม่สดๆใหม่ๆครับ อันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วผมก็จะมาลอง test นะครับผม test ก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับเป็นหม้อโมนะครับผม ลูกค้าส่งมาโมนะครับ เป็นหม้อโม โมภายในใหม่หมดเลยนะครับ ยกตัวเครื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ดูตัวนี้ครับปรับโหมดไฟต่ำครับ ที่โหมดไฟต่ำนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ครับ คือทุกตุ่มใช้งานได้จริงนะครับผม ทุกตุ่มใช้งานได้จริง มาดูฮะดูผ่านหลอดนะครับผม นี่โหมดไฟต่ำนะครับ ปรับไปที่ไฟสูงนะครับ นะครับ ครับผม ความแรงนะครับ เหลือกินครับไฟต่ำนะครับโหมดไฟต่ำนะครับนี่ครับ ที่โหมดไฟต่ำนะฮะ ครับไฟสูงฮะ เหลือกินนะครับไฟสูง ครับผม สำหรับคนชอบแรงนะครับ สำหรับคนชอบแรง แต่สำหรับผม ไม่ค่อยชอบแรงนะครับ ครับ ต่อลูกที่สองนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะนานนะครับ มันจะหลายนาที ปิดมิเตอร์ก่อนนะครับ โหมดที่ไฟต่ำนะครับผม กลับมาที่ไฟต่ำ ดูนะครับ มานี้นะครับ ที่สอง ดอกสองนะครับไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ นี่นะครับ กลับมาที่สามร้อยแปดสิบนะครับ นะครับ ครับ ไฟต่ำดันไปที่ไฟสูงนะครับ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ ครับ ปรับอันนี้ครับ นะครับ เหลือกินครับผมเหลือกิน สูตรไฟไม่ค่อยแรงนะครับแต่ค่าผ่านจอ ถ่ายเวลาถ่ายคลิปมันดูเหมือนไฟมันมันแรงนะแต่จริงๆมันไม่ได้แรง นะครับผม มันแบบสะท้อนเฉยๆครับ ไฟมันก็เลยดูแรง นะครับผม ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม